إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا أيها المؤمنون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله تعالى في القرآن العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدين النصيحة أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ ขอบคุณต่ออัลลอฮฺ พระองค์ผู้ทรงเมตตาต่อบ่าวของพระองค์ครับ ขอบคุณต่อพระองค์ที่ณวินาทีนี้ พระองค์ยังทรงประวิง เวลา ลมหายใจของเรา ขอบคุณในมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ได้ทรงให้เวลา กับมนุษย์ทุกคนบ่าวของพระองค์ทั้งหมด 24 ชั่วโมงเท่ากัน ความยุติธรรม มหากรุณาธิคุณที่อัลลอฮ์ให้ 24 ชั่วโมงนั้นคือต้นทุนแห่งกาลเวลาที่เป็นความดีครับ พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ครับหากว่าเราจะนับถึงความโปรดปราน มหากรุณาธิคุณของพระองค์ เราไม่สามารถจะนับเม็ดฝนที่โปรยปลายจากฟากฟ้าลงมาได้ฉันใด เราไม่สามารถครับที่จะนับถึงความโปรดปราน มหากรุณาธิคุณที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้กับเรา วันนี้ครับเป็นอีกวันหนึ่งที่พระองค์ได้ทรงให้ เป็นวันแห่งความดีนะครับ เป็นวันที่พระองค์ได้ทรงให้มนุษย์ทุกคนที่เขาศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ผู้ศรัทธาทุกท่านได้มีโอกาสที่จะให้หน้าผากที่ มนุษย์คิดว่าหน้าผากเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดมีเกียรติที่สุด ใน ร่างกายของมนุษย์ที่มีค่า แต่วันนี้พระองค์ได้ทรงให้หน้าผากของผู้ศรัทธาจด สุญูดต่อพระองค์ครับนั่นคือความโปรดปรานท่านพระของอัลลอฮ์ครับ พูดคุยกันในเรื่อง ของความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ พูดถึงสิ่งที่พระองค์ได้ทรงให้ อัลกุรอานครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ทรงให้ผู้ศรัทธา ได้ย้ำอ่าน ย้ำบอกทบทวน นั่นคือความรู้ครับเป็นที่รักของอัลลอฮฺครับนั่นคือเรื่องราวที่อัลลอฮฺได้ทรงให้กับเรา นักอธิบายนักมุฟัสซิรีนนะครับได้บอกถึงให้คำแนะนำ ครับฉบับย่อๆที่ครับว่าที่อัลลอฮฺได้ทรงให้อัลกุรอานนั้นจะมีอยู่ประมาณ5หัวข้อ5หัวข้อในอัลกุรอานมีอะไรบ้างที่พระองค์ได้ทรงจัดลำดับไว้ซึ่งแต่ละข้อแต่ละตัวอย่างนั้นมีความสำคัญครับ ท่านอิหม่ามซายูตีรอฮิมะฮุลลอฮ์นะครับนักวิชาการนักมุฟัสซิรีนได้ให้ข้อจำแนกอย่างง่ายๆครับว่าอัลกุรอานนั้นจะบอกในข้อที่1ประการแรกก็คือพระองค์ได้ทรงประทานอัลกุรอานมาหนึ่งจากนั้นนั่นก็คือบอกถึง สิ่งที่เป็นฮาลาล สิ่งที่เป็นฮารอม เรื่องที่ปฏิบัติใช้ เรื่องของการห้าม แล้วก็ให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้นำมาบอกวจนะของท่านนบีครับ ในหัวข้อที่2นะครับในประเด็นที่2ก็คืออัลลอฮ์ได้ทรงให้ผู้ที่ศรัทธาได้อ่านอัลกุรอานนะครับแล้วก็เป็นหัวข้อที่เรามักจะได้ยินอยู่บ่อยๆก็คือพระองค์ได้ทรงให้อัลกุรอานนั้นเป็น ข้อคิดนะครับในการโต้แย้งโต้ตอบอธิบายกับคนสี่จำพวก นะครับอัลมุคอซะมะอัลมุคอตะบะก็คือการบอกถึงบุคคลสี่จำพวกในอัลกุรอานที่อัลลอฮ์ได้ทรงพจนะดำรัสครับ หนึ่งนั่นก็คือยะฮูดนัศรอมุนาฟิก มุชริกีนทั้งหมดสี่จำพวกที่อัลกุรอานพระองค์จะทรงให้ท่านนบีได้บอกกล่าวกับพวกเขา อีกหัวข้อที่3นั่นก็คือพระองค์ได้ทรงให้ ผู้ที่ศรัทธานะครับได้พินิจพิจารณาในการสร้างสรรค์ของพระองค์ ยกตัวอย่างเช่นอัลฟาลายันซุรูนะอิลันอิบิลิไกฟะคอลิกอตวะอิลัสสมาอิไกฟะรุฟะวะอิลันจิบาลิไกฟะนุซิบัตวะอิลันอาร์ดิไกฟะสุติฮะเป็นต้นนะครับพิจารณาในสิ่งที่ พระองค์ได้ทรงสร้างชั้นฟ้าภูเขาสรรพสิ่งทั้งหมดที่อยู่บนหน้าแผ่นดินทั้งชั้นฟ้าและก็ในแผ่นดินทั้งหมด ครับในหัวข้อที่4นั้นพระองค์ได้ทรงให้ผู้ที่ศรัทธาได้เห็นบอกถึง อายามุลลอฮ์หรือฟีอายามิลลาห์นั่นก็คือบรรดาเรื่องราวของประวัติศาสตร์ทั้งหมด ประวัติศาสตร์ที่ถูกกล่าวไว้ในอัลกุรอานนะครับเป็นประวัติศาสตร์ที่ใช้คำว่าอายามุลลอฮ์ ครับบรรดาวันทั้งหลายที่มีมาก่อนหน้านี้เรื่องของผู้ที่ได้รับความสำเร็จผู้ที่ได้รับความเสียหายประวัติศาสตร์ทั้งหมดส่วนมากก็กล่าวไว้ในอัลกุรอานในสุเราะห์ที่ประทานที่นครมักกะฮ์เราเรียกว่าอัลมักกียะห์ครับในหัวข้อสุดท้ายนะครับที่อิหม่ามซายูตีนะครับมุฟัสซิรีนได้บอกก็คือเรื่องของมนุษย์ทุกคนจะต้องกลับคืนไปสู่อัลลอฮ์ การฟื้นคืนชีพอัลบะสนะครับการฟื้นการตอบแทนหลังจากเขาได้ฟื้นคืนชีพมาอีกครั้งหนึ่ง พระที่รักของเราครับนั่นคือเรื่องราวนะครับที่อัลกุรอานได้กล่าวถึงและวันนี้ครับอยากจะนำอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นหัวข้อสั้นๆก็คือเมื่อพระองค์ได้ทรงให้อัลกุรอานเป็นข้อแนะให้คิดแล้วก็สะกิดให้นึกพระที่รักของเราครับเราดูพิจารณาจากร่างกายของเรา วันนี้เราหายใจ ถ้าเราจะนับแล้วไม่สามารถจะนับคำนวณได้ ครับแต่ทางด้านสรีรวิทยาบอกว่าการหายใจหรือลมหายใจของมนุษย์ของเราทุกคนเต้นวันหนึ่งนั้นวันกับคืนหนึ่งประมาณ 100,000 ครั้ง 100,000 ครั้งที่พระองค์ได้ทรงให้ด้วยกับความยุติธรรม ใครที่ปฏิเสธอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็ให้ ใครที่รักพระองค์พระองค์ก็ให้ให้ด้วยกับความเมตตา ชีวิตลมหายใจทั้งหมดที่พระองค์ได้ทรงให้โดยเฉพาะสิ่งที่อาจจะเป็นบ้านเราอาจจะบอกว่าเท้าเป็นสิ่งที่ต่ำที่สุด ครับในสรีระของมนุษย์ เท้าของเราที่บอกว่าต่ำที่สุดในสรีระที่บอกว่าเป็นสิ่งที่มันไม่ค่อยจะมีเกียรติสักเท่าไหร่ แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ยกอุทาหรณ์เปรียบเทียบเท้าของมนุษย์ไว้อย่างไร ครับพระองค์ได้ทรงพระเจ้าดำรัสนะครับว่าร็อบบะนักฟิรลานาซุนูบะนาวอิสรฟามาฟะนาฟีอัมรินาวะซับบิตอักดามะนาวะซุรอะลากอมิลกาฟิรีน พระองค์ได้ทรงยกอุทาหรณ์เปรียบเทียบนะครับมุ่งเน้นในเรื่องของเท้า ดูสิครับว่า อิสลาม ไม่ได้ทิ้งส่วนใดส่วนหนึ่ง อิสลามได้พูดถึงเราในสิ่งที่มันใกล้ตัวที่สุดนับจากเรื่องหลายๆพันเรื่องหลายๆร้อยเรื่อง อัลลอฮ์ได้ทรงพระเจ้าดำรัสอย่างไรครับให้ผู้ที่ศรัทธาร้องขอต่อพระองค์ พระผู้อภิบาลของเราโอ้พระผู้อภิบาลของเราได้ทรงโปรดอภัยให้แก่เราซึ่งความผิดของเราและความฟุ่มเฟือยของเราในกิจการของเราทรงโปรดให้เรานั้นยืนหยัดยึดมั่นยืดมั่น ยืนให้มีความมั่นคงนะครับและให้พระองค์นั้นพระองค์ได้ทรงช่วยเหลือเราให้ได้รับชัยชนะเหนือผู้ที่ปฏิเสธ เป็นรักของเราครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์ หรือเป็นมนุษย์ก็ตามนะครับเท้ามีสิ่งที่สำคัญ แต่ความแตกต่างของเท้าของมนุษย์กับเท้าของสัตว์นั้นมีความแตกต่างกันด้านสรีระ อัลลอฮ์ได้ทรงให้เท้าของสัตว์นั้นนะครับเวลาเคลื่อนไหวอิริยาบถของเท้านั้นนะครับมุมของเท้าของสัตว์นั้นจะรองรับในความเป็นเนื้อที่ที่ไม่เท่ากัน เมื่อเราสังเกตนะครับจากนักสรีรวิทยาก็จะบอกกับเราว่าเท้าของมนุษย์นั้นสามารถจะทำให้เขานั้นยืนอย่างมั่นคงได้ ครับความใหญ่โตของนิ้วนะครับเช่นนิ้วโป้งหรือนิ้วที่มีความเรียงรายกันมาเนี่ยครับสามารถที่เขาจะยืนด้วยอย่างความมั่นคง ครับส่วนเท้าของสัตว์นั้นเป็นลักษณะที่มีความเท่ากัน ครับในข้อต่อของเท้าหรือกระดูกก็ตามจะมีความที่แตกต่าง ฉะนั้นสรุปว่าเท้าของมนุษย์นั้นเป็นเท้าที่มีความมั่นคงแล้วก็ยืนหยัดอยู่ได้ครับอิสลามได้บอกอะไรกับเราครับท่านพี่น้องที่รักของเราครับ เมื่อพระองค์ได้ทรงบอกถึงเรื่องเท้า เราจะมักจะได้ยินคำพูดนะครับที่บอกว่าเดินอย่างคนที่โบหัง เดินอย่างคนที่ทรนง เดินอย่างคนที่ไม่ให้เกียรติกัน จะพูดถึงเรื่องของเท้าโดยประมาณนั้นแต่อิสลามสอนอะไรกับเรา อิสลามบอกกับเราอย่างนี้อีกครับว่าแม้กระทั่งการเดินที่อัลลอฮ์ได้ทรงบอกกับผู้ที่ศรัทธาครับว่าวะลาตัมชีฟิลอัรฎ์มารอฮันอินนะกะลาตะฮยุอัลอัรฎ์วะลันตับละกุลินจิบาลุตูรัน พระองค์ได้ทรงบอกผู้ที่ศรัทธาอันแสดงถึงเรื่องมารยาท มารยาทเป็นส่วนหนึ่งที่จะถูกขึ้นไปสู่ตาชั่ง มารยาทเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ผู้ที่เป็นภรรยาหรือผู้ที่เป็นสามีภรรยากันจะได้รับความรักจากอัลลอฮ์ มารยาทจึงจะนำไปสู่การขึ้นตาชั่งแห่งความดีซึ่งสิ่งดังนั้นภรรยาที่ดีเมื่อมีมารยาทดี พระองค์จะให้เขาใกล้ชิดกับสามีที่ดีเช่นกัน พระองค์ได้ทรงพระวจนะดำรัสครับว่าอย่าสัญจรบนหน้าแผ่นดินด้วยกับความทรนง ด้วยกับความทนงด้วยกับความเย่อหยิ่งครับแท้จริงแล้วเจ้าจะแยกแผ่นดินไม่ได้เลยแม้จะเอื้อมถึงภูเขาสูงด้วยการชูคอก็ตาม เห็นไหมครับว่าแม้เพียงกระทั่งเรื่องเท้าของมนุษย์ยังเป็นเรื่องหนึ่งที่อิสลามไม่ได้ละเว้น เป็นเรื่องที่เป็นข้อคิดให้กับเรา ครับเดินอย่างมีความอะไรครับเดินอย่างคนที่มีความอย่างไรมีความอ่อนโยน นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกอะไรกับเราอีกนั่นก็คือว่าอักซิดฟีไมยิกะนะครับและจงสังวรในการสัญจรของเจ้านะครับนักอธิบายก็บอกกับเราครับว่าให้มีความสุภาพ ให้มีความสงบเสงี่ยม เดินแบบไหนครับที่อัลลอฮฺได้ทรงบอกถึงบ่าวผู้ที่ศรัทธาก็คือ วะอิบาดุรเราะห์มานิลลซียัมชูนะอะลัลอัรฎิเฮานัน ครับเดินอย่างไรครับปวงบ่าวของพระองค์พระองค์ผู้ทรงกรุณาปราณีครับคือผู้ที่บรรดาผู้ที่สัญจรบนหน้าแผ่นดินเดินอย่างผู้ที่มีความสงบเสงี่ยม เราได้ข้อคิดแบบนี้ครับจากอัลกุรอานที่บอกกับเราแม้กระทั่งเรื่องเท้าที่เราได้เดินอยู่ทุกวัน เรื่องของความเป็นอ่อนความอ่อนโยนความสุภาพ นั่นคือส่วนหนึ่งครับที่สรุปกับท่านพี่น้องที่รักของเราครับเรานำแบบอย่างมาจากไหน แบบอย่างที่นำมาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพระองค์ได้ทรงรับรองสถานภาพของท่านนบีครับว่าละกอดกานะละกุมฟีรอซูลิลลาฮ์อุสวะตุนฮะซะนะห์ แท้จริงแล้วในตัวของรอซูล ของสู่เจ้าคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีแบบฉบับอันดีครับ หลายคนอาจจะบอกว่าเป็นการเลียนแบบกันเรื่องราวของคนที่มีมารยาทดีอย่างไรก็ตามในสังคมคนนี้มีความดีอย่างไรก็ตาม แต่พระเจ้าขอแล้วครับผู้ที่จะปลอดภัยที่สุดก็คือได้เลียนแบบอาจจะเรียกอย่างนั้นก็ได้ดำเนินตามแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นแบบอย่างที่ดีที่สุด พระเจ้าขอแล้วครับแบบอย่างแบบนี้นำมาจากท่านนบี ถ้าหากว่าเราบอกว่าข้อสอบมหาวิทยาลัยไม่สามารถจะรั่วได้ข้อสอบตามโรงเรียนก็รั่วไม่ได้ แต่สำหรับอิสลามแล้วถ้าเราเปรียบเทียบถึงความง่ายในการปฏิบัติอิสลาม เราถ้าขอแล้วครับง่ายเหลือเกิน อิสลามไม่ใช่เรื่องยาก ในการปฏิบัติมีใครครับมีท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นแบบอย่างที่กับเราแล้วคือท่านนบี ไม่พอนะครับด้วยกับความเมตตามหากรุณาธิคุณที่อัลลอฮ์ให้พระองค์ได้ทรงให้อัลกุรอานเป็นทางนำเป็นแบบฉบับเป็นคู่มือที่ทำให้เราได้เรียนรู้ บรรดาบุคคลที่ประสบความสำเร็จตัวอย่างมาจากไหนถ้าท่านนบีประสบความสำเร็จท่านนบีได้เรียกร้องเชิญชวนผู้คนไปสู่อัลลอฮ์นะครับเราพูดถึงความต่อเนื่องสักครู่ว่าความอ่อนโยนของท่านนบี ความอดทนของท่านนบีครับความมีหัวใจที่ให้อภัย ให้โอกาส แล้วก็ให้เกียรติกับท่านนบีที่มีต่อบรรดาผู้คนยุคก่อนๆยุคที่เรียกว่ายุคของบรรดาซอฮาบะห์ยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บุคคลที่เจริญรอยตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เราเรียกบรรดาซอฮาบะห์ ครับอัลลอฮ์ได้ทรงอธิบายพระองค์ได้ทรงพจนาในซูเราะห์อัตเตาบะห์อายะห์ที่100บุคคลสองกลุ่มครับวัสซาบิกูนอาวะลูมินัลมุฮาญิรีนวัลอันซอรวัลลาซีนะตะบะอะฮุมบิอิห์ซาน บุคคลสองกลุ่มคือใครชาวอันซอรชาวมุฮาญิรีนที่อพยพจากมักกะห์มาสู่เมืองมะดีนะห์ ชาวมุฮาญิรีนเอาอันซอรคนสองกลุ่มนี้ช่วยเหลือศาสนาของอัลลอฮ์พวกเขาทิ้งบ้านมา พวกเขาได้รับการทดสอบ บรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีที่เราเรียกว่าชาวมุฮาญิรีนหลายคนอพยพจากมักกะห์มาสู่เมืองมะดีนะห์ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง บ้านช่องที่ใหญ่โตทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่เขามีมาเพื่ออะไร แสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ทิ้งทุกสิ่งอย่างมีเหลือไว้เพียงอัลลอฮ์กับรอซูลเท่านั้น ยกตัวอย่างของซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านอบูบักรอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุซอฮาบะห์ของท่านนบีที่รับอิสลาม ท่านนั้นมีคุณพ่อที่ตาบอด ตาพิการท่านอบูกุฮาฟะห์ มีหลานเล็กๆที่ท่านหญิงอัสมา มีอีกคนหนึ่งท่านหญิงอาอิชาซึ่งเป็น ภรรยาของท่านนบีท่านหญิงอัสมาท่านหญิงฟาติมาท่านอับดุลลอฮ์ท่านอับดุลเราะห์มาน 3-4 คนพี่น้องเนี่ยเป็นลูกของท่านอบูบักร ท่านอบูบักรเป็นผู้ที่มีความใจดีอย่างมากครับ แต่เวลาท่านอพยพจากมักกะห์มาสู่เมืองมะดีนะห์ท่านไม่ได้ทิ้งอะไรที่จะเป็นเงินทองก็ตาม ท่านคิดเสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านมีนั้นเพื่ออิสลาม จนกระทั่งท่านอบูกุฮาฟะบอกกับหลานท่านหญิงอัสมาว่าพ่อของเธอได้ทิ้งอะไรไว้บ้างที่พูดแบบนั้นไม่ได้โกรธท่านอบูบักรแต่สงสารหลาน ดูนะครับว่าพลังของเยาวชนในยุคนั้นพลังของคนหนุ่มสาวท่านนบีเวลาเรียกร้องผู้คนไปสู่อัลลอฮ์ท่านนบีไม่ได้ดูที่บุคคลใหญ่ๆอาจจะไม่ได้ดูที่องค์กรไม่ดูที่สถานภาพของคน แต่นบีจะให้รายละเอียดของปัจเจกคนครับ ท่านนบีให้รายละเอียดของปัจเจกทุกคนที่มีความสำคัญที่มีความมีคุณภาพทุกคนมีความแตกต่าง ความแตกต่างนำมาใช้ในอิสลามได้อย่างมากมาย ท่านหญิงอัสมาบอกว่าคุณลุงคือก็จะมีที่เก็บสตังค์ประมาณว่าหญิงอัสมาจะเอาถุงถุงหนึ่งที่ชาวอาหรับนิยมจะเอาของที่มีค่าใส่ไว้ในนั้นซ่อนไว้ในซอกหลืบแล้วก็ให้อบูกุฮาฟะซึ่งเป็นคุณตาเนี่ยบอกว่านี่ไงคุณพ่อได้ให้สตังค์ไว้อย่างมากมาย แต่แท้ที่จริงแล้วตรงนั้นไม่ได้มีสตังค์เลยเพียงแต่เป็นก้อนหินธรรมดาที่ท่านหญิงอัสมาได้ปลอบใจ ท่านอบูกุฮาฟะ จนกระทั่งท่านวัดนำทั้งหมดไปครับในระหว่างที่ท่านนบีเดินทางไปที่รักของอัลเลาะห์ครับมันมีพลังอันยิ่งใหญ่ การเดินทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากมักกะฮ์ไปสู่มะดีนะห์วันนี้ถ้าเราไปที่เมืองมักกะฮ์ วันนี้เราไปที่เมืองมะดีนะห์เราอาจจะใช้เวลาเดินทางไม่นานครับนั่งรถสบายด้วยนะครับมีแอร์มีอะไรมากมายรถที่ติดแอร์อย่างสะดวก แต่เมื่อเราหวนกลับไปถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมความยากลำบากของท่านนบีที่ต้องอพยพจากมักกะฮ์ไปสู่เมืองมะดีนะห์ รอนแรมไปพร้อมกับเพื่อนของท่าน ระหว่างทางท่านอับดุลลอฮ์ซึ่งเป็นลูกชายของท่านอบูบักร ท่านหญิงอัสมาก็เดินทางไปเพราะความเป็นห่วงของท่านหญิงอัสมา นำเอาเสบียงไปให้นบีท่านนบี อยู่ที่ถ้ำซูด มีเด็กตัวเล็กๆครับระหว่างที่นำเสบียงไปแก่ท่านนบีนั้นปรากฏว่ามันขาดแต่ถุงเสบียงขาดท่านหันไปหันมาไม่เห็นอะไร เอาผ้าชายผ้าของเธอนั้นครับห่ออาหารแล้วก็นำไปให้กับท่าน ท่านอับดุลลอฮ์หรือใครหลายๆคนก็ตามที่มีการช่วยเหลือศาสนาของเราจนกระทั่งไปถึงเมืองมะดีนะห์ด้วยกับความยากลำบาก นี่คือความยากลำบากของเราซอฮาบะห์ในยุคนั้นนะครับโดยกระทั่งเราก็จะเห็นภาพหรือมิติต่างๆที่ความยากลำบากของบรรดาซอฮาบะห์ ที่อัลเลาะห์ทรงพอพระทัย เราอาจจะเคยเห็นนะครับในเรื่องราวของมันจะเป็นภาพยนตร์เราเห็นถึงความยากลำบากของผู้คนแต่เมื่อเราหันกลับไปดูท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพร้อมกับบรรดาซอฮาบะห์อะไรเกิดขึ้น ถ้าวันนี้ถ้าหากว่าถามว่าลำบากไหม ความลำบากของมนุษย์ในยุคนี้คงจะไม่มากเหมือนกับยุคสมัยบุกเบิกสมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วทำไมต้อง13ปีด้วยล่ะ13ปีที่ท่านนบีได้เดินได้ทำการบากบั่นวิริยะอุตสาหะพร้อมกับบรรดาซอฮาบะห์ ไม่มีวะฮีในเรื่องของการต่อสู้ ไม่มีเรื่องของชะรีอะห์ไม่มีเรื่องของกฎหมายที่จะการละหมาดห้าเวลาการถือศีลนั้นมาในช่วงท่านนบีมายังเมืองมะดีนะห์แล้วยกตัวอย่างคนคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นซอฮาบะห์ของท่านนบีที่เป็นเด็กหนุ่มที่มีความเข้มแข็งที่มีความรักต่ออิสลามครับ เป็นซอฮาบะห์ของท่านชื่อมุสอับบินอุเมรนะครับผมหวังว่าประวัติของท่านมุสอับน่าจะเป็นเรื่องประกันเห็นถึงพลังเห็นถึงมิติแห่งความยากลำบาก ซอฮาบะห์ของท่านนบีท่านมุสอับบินอุเมรเป็นชายหนุ่มเป็นเด็กหนุ่มที่มี แต่งตัวดีที่สุดในเมืองมักกะฮ์ในยุคนั้นแต่เมื่อเด็กหนุ่มคนนี้รับอิสลามอะไรเกิดขึ้น ด้วยกับมารยาทดีๆของท่านมุสอับด้วยกับการเสียสละด้วยกับการที่ช่วยเหลือศาสนาของและพลังของเยาวชนคนหนุ่มสาวคนคนนี้ครับเสื้อผ้าที่ท่านใส่เป็นเสื้อผ้าที่ดีที่สุดก่อนจะรับอิสลาม เป็นที่กล่าวกันว่ามุสอับบินอุมัยรอฎิยัลลอฮุอันอัชชะฮีดท่านนี้ครับแต่งตัวดีที่สุดแม้กระทั่งเสื้อผ้าของท่านนั้น คุณพ่อคุณแม่พี่น้องพี่บอกว่าซักที่เมืองมักกะไม่ได้เพราะว่าน้ำมันเสียประมาณนั้นคือน้ำไม่สะอาดพออาจจะไม่สะอาดพอคุณพ่อคุณแม่ส่งเสื้อผ้าของลูกคนเล็กไปซักยังต่างเมือง รักลูก แต่สุดท้ายแล้วท่านมุสอับรับอิสลาม ทุกสิ่งทุกอย่างจากความรักของพ่อที่มีต่อมุสอับความรักของแม่ของพี่ๆจะมีต่อมุสอับทุกคนประณามแล้วก็ลงโทษท่านมุสอับความผิดเดียวครับ คือรับอิสลาม ความผิดเดียวคือมีอัลลอฮ์องเดียวมีท่านรอซูลเป็นแบบฉบับถูกจับล่ามโซ่ไว้จนกระทั่งหนีออกไป เดินทางท่านมุสอับเป็นคนแรกเป็นครูคนแรกของชาวเมืองมะดีนะห์ ก่อนที่ท่านนบีจะอพยพไปมาจากมักกะไปสู่เมืองมะดีนะห์ท่านมุสอับเด็กหนุ่มที่มีอายุไม่ถึง20 ปี ทำการอิสลามเผยแพร่อิสลามจนกระทั่งทั้งหมดนั้นเกือบทั้งหมดชาวมะดีนะห์รับอิสลาม ในช่วงของสงครามอูฮุด นะครับช่วงของสงครามอูฮุดท่านมุสอับได้รับหน้าที่ในการถือธงของชาวมุฮาญิรีน ท่านนบีได้บอกกับท่านมุสอับเด็กหนุ่มคนนี้ว่าไม่ว่าเหตุการณ์จะเกิดอย่างไรขึ้นก็ตาม อย่าให้ธงตกไปที่พื้นดินต้องรักษาอามานะห์นี้ไว้ แต่ที่รักของอัลเลาะห์ครับมุสอับนั้นรับฟังคำสั่งของท่านนบีเมื่อเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่หุบเขาธนูผู้คนไม่เชื่อท่านนบีพลธนูลงมาจากภูเขาแล้วก็มาเก็บกวาดทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่อยู่เรียกตกอยู่ที่พื้นนะครับที่อูฮุด มุสอับยังคงยืนหยัดเมื่อมีข่าวบอกว่าท่านนบีเสียชีวิตแต่คำพูดของมุสอับเด็กหนุ่มคนนี้บอกอย่างไร ว่ามามุฮัมมัดุนอิลลารอซูล วะมามุฮัมมัดุนอิลลารอซูลแท้จริงแล้วรอซูลของอัลลอฮ์มุฮัมมัดนั้นเป็นรอซูลของอัลลอฮ์ถ้าหากว่าจะเสียชีวิตถ้าจะตายนบีคนก่อนๆก็เสียชีวิตไปแล้วแต่ศาสนาของอัลลอฮ์อยู่ไม่ได้ ศาสนาของจะตายไปจากชาวมะดีนะห์ชาวอาหรับไปต้องอยู่ท่านเสียสละจนกระทั่งอะไรครับแขนที่ถือธงไว้เนี่ย ศัตรูของชาวมักกะฮ์ศัตรูของชาวมะดีนะห์ ถือธงถือดาบมาแล้วก็ฟันไปที่แขนของท่านมุสอับบินอุบัยท่านทำอย่างไร นี่คือการฝึกฝนอีหม่านของท่านนบีที่มีต่อบรรดาซอฮาบะห์ เราที่รักของอัลลอฮ์ครับธงที่เขาบอกกับท่านนบีว่าจะให้ตกไปที่พื้นดิน ท่านเอาแขนของท่านที่แขนมันกำลังจะขาดสับเปลี่ยนมาเอาอีกข้างหนึ่งถือธงไว้ส่วนแขนที่กำลังจะขาดก็ห้อยไว้ข้างหลัง ถ้าถามเรา ว่าถ้าปัจจุบันถ้าหากอิสลามณปัจจุบันถ้าถูกกระทำแบบนั้นถ้าไม่ได้ฝึกฝนอีมาน ถ้าไม่ได้มีความรู้สึกในการฝึกฝนอิสลามอะไรจะเกิดขึ้นถ้าหากอีมานไม่ได้ถูกฝึกฝน ท่านมุสอับบินอุมัยถูกตัดแขนอีกข้างหนึ่งที่มีธงตกลงไปแต่ท่านก็ยังรักษาคำสั่งของท่านนบีว่าอย่าให้ธงตกไปที่พื้นดิน จนกระทั่งแขนทั้งสองข้างของท่านนั้นถูกตัดแต่ตัวท่านก็ยังไม่ให้ธงตกไปที่พื้นดินแล้วก็ซอฮาบะห์ท่านหนึ่งก็รับธงมา เรารักของเราครับในสงครามครั้งนั้นท่านเสียชีวิตชะฮีด เรา ได้เกียรติจากสังคม ท่านมุสอับบินอุมัยตอนที่ถูกฝังในหลุมเดียวกับท่านอบูอาซัยดุชะฮีดซัยดุชัวดาคือท่านฮัมซะห์ ไม่มีแม้กระทั่งผ้าที่จะปกปิดร่างกายทั้งหมด ผ้าที่จะใช้ห่อคลุมร่างของศพที่เสียชีวิต ไม่สามารถจะคลุมได้หมดนะครับจะคลุมข้างบนเท้าก็เปิดจะคลุมข้างล่างเท้าข้างบนก็เปิดท่านนบีบอกอย่างไร เอา ใบไม้คลุมที่ร่างของท่านฮัมซะห์ เอาใบไม้คลุมที่ร่างท่านมุสอับไปนี่คือบรรดาชุฮาดะห์ นี่คือการเสียสละนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคสมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมข้อคิดวันนี้เป็นพระขอแล้วครับกว่าจะได้อิสลามมาในยุคแรกๆไม่ใช่ได้มาด้วยกับความง่าย รับอิสลามในช่วงแรกไม่ใช่เรื่องของความง่ายแต่ความยากลำบากแต่ณปัจจุบันอัลลอฮ์ให้กับเรา ในความสบายของเรานะครับเมื่อเราหันกลับไปดูประวัติศาสตร์เห็นบรรดาซอฮาบะห์เขาอดทนฉะนั้นพี่น้องครับวันนี้ขอให้เท้าของเรายืนหยัดในการรับใช้ศาสนาของอัลลอฮ์ ขอให้วันนี้เป็นวันที่เรานั้นเป็นคนหนึ่งที่เอาอิสลามไปบอกกับสังคมบอกกับพี่น้องเราด้วยกับมารยาทอย่างที่อัลลอฮ์ได้ทรงบอกว่าเดินบนหน้าแผ่นดินด้วยกับมารยาทที่ดีอย่างมีความสงบเสงี่ยมแล้วบอกกับตัวเองว่าฉันจะต้องเป็นคนหนึ่งไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตามจะต้องนำอิสลามไปบอกกับบรรดาผู้คนกับสังคม อัลลอฮ์ได้ให้กำลังใจกับผู้ศรัทธาครับว่าอินตันซุรุลลอฮะยันซุรกุมวะยุซับบิตอัคดามะกุมโอ้บรรดาผู้ศรัทธา ถ้าหากว่าพวกท่านนั้นช่วยเหลือศาสนาของเราพระองค์จะทรงทำให้เท้าของท่านได้ยืนหยัดนะครับวันนี้เรื่องของเท้าเรื่องความศรัทธานะครับเป็นข้อคิดที่เราได้ทรงให้เราได้มีข้อคิดอย่างมากมายครับศึกษาอิสลามครับนำทางชีวิตรู้สิ่งถูกผิดชีวิตปลอดภัยครับอักุลุกาลิฮาซาวะซัลลัลลอฮุวะลากุลมุสลิมินคุลซัมวะซัลลัลลอฮุฮุลกอฟูรุรอฮีม إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا أيها المؤمنون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله تعالى في القرآن العزيز يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات اللهم ألف بين قلوبهم وأصلحهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأهلك اليهود والنصارى والمنافقين والمشركين الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسولك ويقاتلون أولياءك اللهم خلف بين كلمتهم وشتت شملهم ومزق جمعهم وفل حدهم ونكس آلامهم وانكي في قلوبهم وانجبنا اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا يا قهار يا جبار يا مولانا يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى.